สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ผมขอแนะนำร้าน Inblackm termgame มีทั้ง อาร์ โอ วี Genshin และ BOOMZ Origin เติมแพ็คใหญ่จาก สามพันเจ็ดร้อย ลดเหลือ สองพันห้าร้อย บาท เติมถูกปลอดภัยต้องร้าน Inblackm termgame ถูกทะลุมิติ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฮัลโหล ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเกม BOOMZ Origin คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตกิจกรรมประจำสัปดาห์นะครับ ในเดือนสิงหานะ วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ก็อัปเดตก่อนจะไปอัปเดตใหญ่ในวันที่ สามสิบ นะครับ ก็มาดูว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้าง อ่ะก็ก่อนอื่นเลยไปดูที่กิจกรรมดีงามก่อนนะครับ ตอนเนี้ยอ่าเกมอัปเดตของเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆอ่ะก็มาดูกันว่ามีอะไรนะครับ ก็อย่างแรกจะเป็นกิจกรรมเติมเงินนะ ได้ในการในการเติมทุกวันเนี่ยก็จะได้กล่องเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เติมสะสมรายวันนะ แล้วก็จะมีเติมเงินสะสมอ่าได้ของตามที่เขากำหนดนะครับ แต่ว่าอ่าอันนี้ผมขอติหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าไอ้รอบที่แล้วเนี่ยถ้าเติมครบ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย เนี่ยมันจะได้หินหก ซึ่งรอบนี้มันได้แค่หินห้า หนึ่งก้อนนะ ผมก็อ่าอันนี้ขอตินะครับ ถือว่าไม่ดี อันนี้ก็เราต้องตินะครับ ให้เขาไปปรับปรุง ตอนแรกทำดีๆมาอยู่ๆก็มาลดเฉยเลยอ่ะอันนี้ก็ผมไม่ชอบใจเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าไอ้ที่ดีๆมันก็มี ก็ไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลยนะครับ กิจกรรมต่อไปก็คือใช้จ่ายสะสมนะ ก็ถ้าใช้จ่ายครบ หนึ่งแสนก็จะได้มุก damage หรือว่าจะเป็นหินหกก็ได้นะครับ เลือกเอา แล้วก็ใช้จ่ายรายวันจะได้เป็นหินเลเวล หนึ่งถึงเลเวลห้านะครับ ตามที่กำหนดนะ แล้วก็จะได้กล่องเลือกอ่าไอเทมอัปเกรดอยู่ที่ว่าเราอยากจะได้อะไรนะครับ อันนี้นะ แล้วก็กิจกรรมแลกของมีชุด costume ใหม่มา แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมบอกว่าได้แค่หมวกกับอ่าทรงผมจริงๆแล้วมันได้ของเพิ่มนะครับ แต่ว่าต้องเลื่อนดู ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่อ่าบอกผมมา อันนี้ผมก็ไม่เคยแลกผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้ผมมีแลกแล้ว แต่ว่าจะแลกอันไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของดอกไม้ขาวนะ อันนี้จะเป็นชุด costume ที่อยู่ใน Battle Pass ซีซั่นก่อนๆนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ว่าผมจะไม่แลกละกัน ไอชุดพวกนี้ผมถ้าผมแลกผมก็คงจะไปแลกอันอื่นนะครับ อันที่มันดูน่าสนใจ อ่าอย่างนี่ชุด ชุดที่เป็นชุดหมีแพนด้านี่ก็สวยนะครับ หรือว่าจะเป็นชุดอันนี้ก็สวยนะ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูแลกที่หลังนะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้มีกล่องเพิ่มเข้ามานะครับ เป็นกล่องที่เราเอาเหรียญไก่สามเหรียญไปแลกได้เป็นโดนัทเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ได้ตั๋วกาชา ได้ไอเทมพวกที่เจาะรูหินตีบวก หรือว่าที่รีสัตว์เลี้ยงนะครับ อันนี้ก็จะเอามาให้เราแลกนะ แล้วก็จะมีให้เราซื้อกล่องธนบัตรเพิ่มสำหรับคนที่ซื้อหมดสองร้อยกล่องที่เขาอัปเดตเข้ามารอบก่อนครับ ก็สามารถมาซื้อตรงตรงนี้เพิ่มได้นะ ซื้อได้ หนึ่งพัน กล่องเลย อันนี้แพ็คมือใหม่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แลกจิ๊กซอว์อันนี้ยังเหมือนเดิมมีมาทุกสัปดาห์นะครับ ถือว่าดีนะ เพราะว่าจิ๊กซอว์เขียวเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะ ผมแลกจนครบหมดแล้ว แล้วก็จะเป็นแลกในส่วนของพวกเศษประดับนะ เอาไปแลกประดับกับเศษอาวุธที่เอาไปแลกเป็นอาวุธ อ่าอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ใครที่มีเศษไข่สัตว์เลี้ยงเนี่ยอย่าเอาไปแลกเด็ดขาดนะครับ มันไม่คุ้มนะพวกฉายา อ่าแล้วก็อ่าอันนี้ผมขอชมเลย คือดีงามมากๆนะครับ สัปดาห์นี้ ทางตัวเกมเนี่ยเขาแจกโดนัทเขียวเป็นหมื่นเลยนะครับ ก็ในส่วนนี้อ่ะถ้าเราล็อกอินครบเนี่ยก็จะได้ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พันห้า หกพัน แปดพัน นะครับ ในส่วนของล็อกอินเจ็ดวันนะ ได้ แปดพัน เลย แล้วก็กิจกาชาวนมาอีกแล้วนะครับ ใครที่อยากจะเปิด เอาลูกแก้วฮิวก็เปิดได้เลยนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าจะเปิดจริงๆก็ควรจะ สามพัน ใบนะครับ หรือว่า สองพันห้าร้อย ใบ สามพัน ใบแล้วค่อยเปิดนะครับ แล้วก็กิจประลองอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะครับ แต่ว่า มีสิ่งที่เขาเพิ่มขึ้นมาใหม่ อ่าก็คือกล่องสุ่มอาวุธนะครับ อันเนี้ยจะทำให้เราได้เงินหรือว่าจะได้ตั๋วกาชาได้เร็วมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้อาวุธม่วงมาให้เราใช้ด้วยนะ ผมคาดว่าเขาน่าจะเพิ่มเข้ามาแบบเป็นแบบถาวรเลย อันนี้เป็นความคิดความคาดเดาของผมนะ ไอ้กล่องเนี้ยน่าจะเพิ่มมาถาวรนะครับ แล้วถ้าเราสุ่มได้อาวุธม่วงเนี่ย ถ้าสุ่มได้ทุกอาทิตย์แค่อาทิตย์ละอัน เราก็จะมีอาวุธม่วงใช้ไปตลอดนะครับ อย่างตีศูนย์นะ ผมลองคำนวณมาแล้วนะครับ ถ้าเราลงจนครบทุกกิจกรรม เราจะได้ สองร้อยสามสิบแปด กล่องนะครับ ไม่รวมที่เอาไปแลกนะ ที่เอาเหรียญไก่ไปแลกนะครับ ผมแนะนำว่าไม่ควรแลกอ่ะ ก็จะได้จากกิจประลองสามีภรรยา dungeon นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมนะ พวกหินตีบวกนี่จาก dungeon จาก quest guild จากค่า active นะครับ แล้วก็ค่า active เนี่ยอ่ะรอบที่แล้วก็คือ login แจก แปดพัน ครับ นี่จาก active ก็ได้อีก สามพัน โดยประมาณนะครับ อ่ะ สองพันห้าร้อย สามพัน โดยประมาณนะ แล้วก็ กิจกรรมออนเซ็นอันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมแต่เพิ่มกล่องเพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เลเวลห้าสิบก็จะได้หินเหมือนเดิม แล้วก็ นี่กล่องเขามีมาให้แลกนะครับ หนึ่งร้อย กล่องนะ ก็ครั้งละห้าเหรียญไม่คุ้มนะครับ ผมไม่ไม่แนะนำให้แลก แนะนำว่าถ้าจะแลกควรจะแลกที่ตีบวกประดับนะครับ ใบกันแตก แล้วก็ที่รีสัตว์เลี้ยงที่สุ่มไข่ผู้พิทักษ์นะครับ อาหารสัตว์ ใบสับใบใบแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เป็นพวกจิ๊กซอว์โดนัทอ่านโดนัทนะครับ เขาเพิ่มจำนวนให้นะ จากตอนแรกอะแลกได้แค่สิบหรือยี่สิบใบ ตอนนี้เพิ่มมาเป็นห้าสิบก็ใช้แค่หนึ่งเหรียญนะครับ แลกได้สามสิบสาม แลกแล้วก็น่าจะได้ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ อันเนี้ยคือดีนะครับ เราก็ต้องชมเกมนะ เกมเขาพยายาม ให้เราหาโดนัทเขียวได้ง่ายขึ้น แจกหิน แจกตั๋วกาชาให้มากขึ้น เพื่อที่ว่าสายฟรีจะได้เล่นสบายนะ สบายมากขึ้นนะครับ ก็อันนี้เป็นส่วนที่ดีผมก็ขอชมนะครับ อ่ะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอัปเดตกิจกรรมหรือว่ามาติชมเกมกันแน่ แล้วก็กล่องสุ่มกาชาปองรีมานะครับ สัปดาห์นี้ผมสุ่มไปแล้ว ก็ สามสิบ กล่องนะ มีโอกาสได้ต่ำสุดก็คือ สิบ กล่องได้ ยี่สิบ ใบ แต่ถ้าโชคดีคุณอาจจะได้ร้อยอ่าเป็นร้อยเลยนะครับ ผมเห็นในกลุ่มมีคนได้แล้วนะครับ เปิด ยี่สิบ กล่องได้ หนึ่งร้อยสิบแปด ใบก็คุ้มไปนะครับ เนี่ยมีขายด้วย ห้าร้อย กล่อง แล้วก็กล่องธนาปตะยังคงเหมือนเดิม อ่ะแล้วก็ไปดูกันที่กิจกรรม ที่เป็นกิจกรรมผมเรียกว่า special ก็แล้วกัน เป็นกิจกรรมพิเศษที่เพิ่มเข้ามาในสัปดาห์นี้อีกนะครับ ก็คือ กงล้อโชคชะตานะ ได้ปีกราศี นี่เลยเป็นราศีกันนะครับ เป็นเหมือนอ่าตัวผู้หญิงนะ status ก็ แปดแปดเก้าเก้า นะครับ ตามนี้ ก็เราต้องเล่น ห้า รอบนะครับ ก็คือล้างล้างไอ้เจ้า อ่ากงล้อเนี่ยทั้งหมด ห้า ครั้งเราถึงจะได้ปีกอ่าแล้วก็ จะเป็นกิจจับแมลงกิจกรรมที่คุ้มที่สุดนะครับ ตั้งแต่มีมา ลองอ่าไม่มีลองสิ อันเนี้ยคุ้มสุดลองมาก็คงจะเป็นอาหารกูรูนะครับ นี่ของรางวัลใครไม่มีไข่สีดาวก็ สองหมื่น แต้มนะครับ ลงทุนแค่ประมาณ หกพัน โดนัทส้มกับโดนัทเขียวอีก หนึ่งพันห้าร้อย ก็น่าจะได้แล้วนะครับ เผลอๆแต้มเหลือด้วย ก็มีจิ๊กซอว์ม่วง อันนี้ต้องแลกนะครับ จิ๊กซอว์ฟ้าต้องแลก หินตีบวกต้องแลกให้หมดนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็สว่านเจาะรู แล้วก็ตั๋วกาชา แนะนำว่าให้เอาให้หมดนะครับ ใครที่ ไอ ดี ยังไม่เปิดการ์ดจนครบเนี่ย ก็แลกจิ๊กซอว์เขียวมาด้วย แต่ถึงแม้ว่าใครจะเปิดจนครบแล้วอ่ะ ก็แลกมาด้วยนะ เพราะว่ามันเอาไปแลกจิ๊กซอว์ฟ้าได้อ่ะ แล้วก็จะมีคบเพลิงมาเหมือนเดิมนะครับ มี costume อันนี้เหมือนเดิมนะ เหมือนรอบที่แล้วเลย อ่ะโอเค ก็กิจกรรมสัปดาห์นี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ